สรุปผลงานเจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายมารุต ค้ำจุน เจ้าหน้าที่พลศึกษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ เมืองสี่แคว แห่มังกร พักผ่อนบึงบรเพ็ด ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์แบ่งเป็นทั้งหมด สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตำบล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หมู่บ้าน จัดรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาล ยี่สิบ แห่ง เทศบาลนคร หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง สอง แห่ง เทศบาลตำบล สิบเจ็ด แห่ง แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครสวรรค์ต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ทุ่งหินเทิน วัดคีรีวงศ์ และบึงบรเพ็ด ปฏิบัติภารกิจโครงการตามที่กรมพลศึกษาจัดสรรงบประมาณให้ หนึ่ง โครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ออกติดตามผลการดำเนินงานการจัดโครงการ Challenge Day สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้เข้าร่วมโครงการมีทั้งสิ้น หกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบสี่ คน คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งจังหวัด สอง ดำเนินโครงการการส่งเสริมพละศึกษากีฬานันทนาการและสุขภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ดำเนินการจัดอบรมผู้นำแอโรบิกชุมชน ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมสามปอยหลวงเทศบาลนครนครสวรรค์ มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สี่สิบ คน ผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชนครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ทีม ผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ ดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนและประชาชนครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สามถึงหก เมษายน ณ สนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ และสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ผลการดำเนินงานรุ่นอายุ สิบสอง ปี ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจังหวัดกำแพงเพชร รุ่นประชาชนชายทีมชนะเลิศได้แก่ทีมจังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมนันทนาการในเด็กและเยาวชน กิจกรรมร้อนนี้มีนันทนาการเพื่อลูกรัก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจัดกิจกรรมฝึกทักษะกีฬาว่ายน้ำ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ พฤษภาคม สองพ พันห้าร้อยห้าสิบหก ณ สระว่ายน้ำจังหวัดนครสวรรค์ มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สี่สิบ คน ผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ โครงการนันทนาการสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งกิจกรรมนันทนาการที่ได้รับคัดเลือกระดับจังหวัดนครสวรรค์ เข้าประกวดกิจกรรมนันทนาการระดับภาคเหนือ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ จังหวัดพิษณุโลก กิจกรรมที่ส่งเข้าร่วมประกวดคือเต้นกำลำเกลียวผู้สูงอายุอำเภอพยุหคีรี วงดนตรีลูกทุ่งอำเภอลาดยาว ผลการดำเนินงาน วงดนตรีลูกทุ่งอำเภอลาดยาวได้รางวัลชนะเลิศระดับภาคเหนือ ปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็ก เยาวชนและประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้เล่นกีฬาและออกกำลังกาย ศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนันทนาการจังหวัดนครสวรรค์บูรณาการร่วมกับสมาคมกีฬา จัดฝึกทักษะอบรมว่ายน้ำในช่วงปิดเทอมให้กับเด็กที่สนใจระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน ดำเนินการจัดกิจกรรมวันกีฬาแรงงานแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ กิจกรรมที่จัดได้แก่ฟุตบอลโกหนู แชร์บอล เซปักตะกร้อ เปตอง และกีฬาพื้นบ้าน ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาไทยคัพมหกรรมท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเอ็ด รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ณ สนามกีฬาโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจิรประวัตินครสวรรค์ และสนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ จัดการแข่งขัน สอง รุ่นได้แก่รุ่นประชาชนทั่วไป และรุ่นอาวุโส ผลการดำเนินงานรุ่นประชาชนชายทั่วไป ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมอำเภอบรรพต และรุ่นอาวุโสทีมชนะเลิศได้แก่ทีมสี่แควเอ ดำเนินการจัดโครงการค่ายเยาวชนเพื่อการพัฒนาเป็นเจ้าบ้านที่ดี จังหวัดนครสวรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บึงบรเพ็ด จังหวัดนครสวรรค์ พระราชวังบางปะอิน พระนครศรีอยุธยา และจังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ บูรณาการร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง ดำเนินการจัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในวันที่ สิบสอง มกราคม โดยจัดกิจกรรมนันทนาการและการละเล่นพื้นบ้านมีของรางวัลแจกเด็กผู้เข้าร่วมศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬานันทนาการและวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ บูรณาการร่วมกับเทศบาลนครนครสวรรค์ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ สนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ผลการดำเนินงานสำเร็จลุ การจัดดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ทางด้านกีฬาและนันทนาการวิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ สภาพในศูนย์การเรียนรู้ เอกสารเผยแพร่ความรู้ ตู้จัดเก็บเอกสาร คำสั่งจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ปฏิทินแผนปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ ปฏิทินและแผนปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ รายชื่อสมาชิกศูนย์การเรียนรู้ ทะเบียนข้อมูลสนามกีฬาและสถานกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ สนามเปตองและสนามตะกร้ออุทยานสวรรค์ สนามเทศบาลตำบลบางประมุง เทศบาลตำบลโกกพระ อำเภอโกกพระ สนามเทศบาลตำบลบางมะฝ่อ ตำบลเนินกว้าง อำเภอโกกพระ สนามเทศบาลตำบลเนินศาลา ตำบลศาลาแดง อำเภอโกกพระ สนามแข่งมอเตอร์คอร์สหมู่ห้า อำเภอชุมตะบง สระว่ายน้ำดีเจพูล อำเภอชุมตะบง สนามตะกร้อ อำเภอชุมตะบง สนามฟุตซอลหน้าสถานีตำรวจอำเภอท่าตะโก สนามเปตองหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าตะโก สนามฟุตบอลหน้าที่ว่าการอำเภอท่าตะโก สระว่ายน้ำอำเภอพยุหคีรี โรงเรียนพยุหศึกษาคาม สนามบาสอำเภอพยุหคีรี ทะเบียนสถิติจำนวนเด็กเยาวชนและประชาชนที่ออกกำลังกายในจังหวัดนครสวรรค์ อายุ ห้าถึงยี่สิบ ปีที่ออกกำลังกายมีประมาณ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเอ็ด ปีที่ออกกำลังกายมีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน อายุ สี่สิบเอ็ด ปีถึงหกสิบ ปีที่ออกกำลังกายมีประมาณ ห้าหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด คน อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ออกกำลังกายมีประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบแปด คน ทะเบียนประวัติผู้ตัดสินและผู้ฝึกสอนในจังหวัดนครสวรรค์ ผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอล ผู้ตัดสินกีฬาฟุตซอล ผู้ตัดสินกีฬาวอลเลย์บอล ผู้ตัดสินกีฬาเซปักตะกร้อ ผู้ตัดสินกีฬาเปตอง เผยแพร่ความรู้ทางด้านกีฬานันทนาการ การออกกำลังกายและวิทยาศาสตร์การกีฬา ดำเนินการจัดอบรมเพิ่มพูนประสิทธิภาพ กรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดนครสวรรค์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ห้องประชุมเสือพ่นน้ำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น แปดสิบ คน ผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเป็นที่พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการ เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและกีฬา ศึกษาดูงานสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ จังหวัดชลบุรี ดำเนินการจัดกิจกรรมนันทนาการพัฒนาคุณภาพชีวิต กลุ่มบุคคลพิเศษและผู้ด้อยโอกาส ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สอง สิงหาคม ณ ศูนย์ฝึกเด็กอบรม เด็กและเยาวชน นครสวรรค์เขต หก กิจกรรมที่จัดได้แก่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต อบรมทักษะกีฬากระบี่กระบอง อบรมทักษะฟุตบอล อบรมทักษะกีฬาวอลเลย์บอล มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการจัดโครงการรวมพลคนรักแอโรบิก สิบสอง สิงหามหาราชินีจังหวัดนครสวรรค์ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนนครสวรรค์เขต หก มีผู้เข้าร่วมโครงการประมาณ สี่ร้อย คน ผลการดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ส่งเสริมให้โรงเรียนสถานศึกษาชุมชนจัดการแข่งขันกีฬา ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ รอบคัดเลือกตัวแทนเขตการแข่งขันที่ หก ณ จังหวัดพิจิตร ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจังหวัดนครสวรรค์รับเป็นเจ้าภาพจัด สอง ชนิดกีฬาได้แก่ กีฬาเซปักตะกร้อและกีฬาวอลเลย์บอล ผลการดำเนินโครงการเป็นที่พึงพอส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สามสิบสี่ เมืองแพร่เกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลการดำเนินงานได้ เจ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง ประชุมเตรียมความพร้อมการจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างโรงเรียนส่วนกลางและส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยจะดำเนินการจัดการแข่งขันในวันที่ ห้าถึงสิบห้า กันยายน โดยจะมีพิธีเปิดในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปฏิบัติหน้าที่ตามที่กรมพละศึกษามอบหมาย เข้าร่วมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การประเมินผลงานเจ้าหน้าที่พละศึกษา รอบที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรมแกรนด์อยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กับผมนายมารุต คำจุน เจ้าหน้าที่พละศึกษาประจำสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ